ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยสิบสอง ชนะต่อเนื่อง วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันหกสิบหก ตามเวลาประเทศจีน บนเกาะหมายเลข สองเก้าเก้าสี่ศูนย์ ในมิติลานประลองยุทธขวานยักษ์ จักรวาลจำลองนั้น การประลองยุทธยอดอัจฉริยะกำลังเริ่มขึ้น ทุกท่าน เวลานี้ผู้ที่ยืนอยู่บนเวทีประลองยุทธคือ ซาวาโล ยอดอัจฉริยะจากเขตดาราเขามังกร เสียงประกาศดังกึกก้องสะท้อนไปมาทั่วลานประลองยุทธ ตามมาด้วยเสียงโห่ร้องยินดีราวกับคลื่นทะเลถาโถม ผู้ชมที่มาจากเขตแดนดาราเขามังกร พากันตะโกนด้วยความตื่นเต้น ซาวาโล ซาวาโล เธอคือผู้แข็งแกร่งที่สุด ผู้คนจำนวนร้อยล้านโห่ร้องด้วยความตื่นเต้นเร้าใจ เขตดาราบ้านเกิดของคู่ประลองทั้งสอง ต่างก็มีสิทธิ์ได้รับตั๋วฝ่ายละหนึ่งร้อยล้านใบ ดังนั้นผู้ชมจำนวน หนึ่งพัน ล้านคนในการประลองยุทธวันนี้ มี สองร้อย ล้านคนที่มาจากเขตดาราเขามังกร และเขตดาราเขามังกรดำที่กำลังจะขึ้นเวทีมานั้น ก็คือผู้ที่ทุกท่านรอคอยมานาน ผู้เข้าประลองยอดอัจฉริยะที่มาจากจักรวรรดิเขามังกรดำ หลัวเฟิง ผู้ประกาศเน้นเสียงยิ่งกว่าก่อนหน้านี้ขึ้นอีกระดับ แสดงท่าทีค่อนข้างไปทางให้ความสำคัญกับหลัวเฟิงมากกว่า หลัวเฟิง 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 ไม่เพียงแค่ผู้ชมจากจักรวรรดิเขามังกรดำร้อยล้านคนกำลังกรีดร้อง ผู้ชมจากเขตแดนอื่นๆ ในอาณาจักรจักรวาลการวูกว่าครึ่งก็ตะโกนเรียกชื่อหลัวเฟิง แม้ต่างก็เคยผ่านการประลองยุทธตะลุมบอนมาแล้ว แต่เห็นชัดว่าหลัวเฟิงที่โดดเด่นในกลุ่มของตัวเองนั้น ชนะใจผู้คนจำนวนมากในอาณาจักรจักรวาลการวู ท่ามกลางสายตาของผู้คนนับร้อยล้านคน หลัวเฟิงเดินออกมาจากช่องทางเดินเดียวกัน เข้ามาสู่เวทีการประลองยุทธ เสียงตะโกนโห่ร้องดังลั่นขึ้นไปอีก สาวๆของชนเผ่าต่างๆ จำนวนมากกรีดร้องด้วยความตื่นเต้น บางคนร้องจนสลบไป ฉากทัศน์ของจักรวาลจำลองสมจริงอย่างยิ่ง แม้แต่อารมณ์ความรู้สึกก็เหมือนของจริงทุกอย่าง เด็กหนุ่มสองคนที่ยืนอยู่บนเวทีประลองยุทธ หลัวเฟิงมีพองยาวสีทองทึบสะพายหลัง ผมสีดำในชุดออกศึกสีเทาเข้ม กับเด็กหนุ่มอีกคนที่ดูอ่อนแอนอ่อนแอน กับเด็กหนุ่มอีกคนที่ดูอ่อนแอน ใบหน้ามีรอยยิ้ม ยืนอยู่บนบอร์ดขนาดยักษ์ ซาวาโล คุณหลัวเฟิงโปรดชี้แนะด้วย ซาวาโลโค้งอย่างมีมารยาท ท่าทีสุภาพ หลัวเฟิงยืนอยู่ตรงนั้น สงบนิ่งราวกับภูเขาไฟ ที่ไม่มีการปะทุ ไร้ปฏิกิริยาใดๆ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แม้ซาวาโลจะแสดงออกด้วยท่าทีที่มีมารยาท แต่หลัวเฟิงกลับบังเกิดความรู้สึกรังเกียจ ส่วนจะรังเกียจด้วยสาเหตุอะไรนั้น หลัวเฟิงเองก็บอกไม่ถูก ท่านทั้งสอง พิธีกรร่างสูงใหญ่แต่งตัวภูมิฐานส่งยิ้มให้ สิ่งที่เหมือนกับเวทีประลองยุทธตะลุมบอนนั้น คือพอการประลองยุทธเริ่มขึ้น พื้นที่การต่อสู้ของพวกเธอก็จะหดเล็กลงเรื่อยๆ เพียงแค่ห้านาที ก็จะเหลือพื้นที่แค่รัศมีหนึ่งเมตร ดังนั้นการประลองยุทธแต่ละครั้งมักจะไม่เกินห้านาที ขอบคุณ ซาวาโลยิ้มให้กับพิธีกร หลัวเฟิงแค่ขานรับ เอาล่ะ การต่อสู้เริ่มได้ พิธีกรพูดทั้งรอยยิ้ม หลังจากเอ่ยคำว่าเริ่มได้ แล้วตัวเขาก็หายลับไป บนเวทีเหลือแค่คู่ต่อสู้สองคน ซาวาโลเหยียบอยู่บนบอร์ดขนาดยักษ์ พุ่งปาดออกไปราวกับสายฟ้า หนี หลัวเฟิงขมวดคิ้วเล็กน้อย ทั้งตัวเขาและกระสวยท่องนภากลายสภาพเป็นลำแสงสีทอง เห็นชัดว่าเร็วกว่าซาวาโล พื้นที่การประลองยุทธจากเดิมมีรัศมี สามสิบ กิโลเมตร หดเล็กลงเรื่อยๆ ตามเวลาที่ผ่านไป ดังนั้นด้วยความเร็วของหลัวเฟิงและซาวาโล เรียกว่าพริบตาเดียวก็ทะลุถึงขอบเวที จังหวะนี้แหละ ซาวาโลรู้สึกได้ว่าระยะทางของทั้งสองคนประชิดใกล้แล้ว จึงหันกลับมาอย่างรวดเร็ว สาดประกายคลุ้มคลั่งจากดวงตา ไปเลย ฆ่ามันซะ บอร์ดขนาดยักษ์ใต้เท้า เขายิงลำแสงสีเงินออกมาสายหนึ่ง ลำแสงสายนี้เชื่อมโยงกับกระแสอากาศสีเขียวอ่อนรอบตัวเขา ลำแสงกระจายออกเป็นแสงสีเงินเก้าดอก ยิงเข้าใส่หลัวเฟิงพร้อมกัน ฟิวฟิว ธนูสีเงินเก้าดอก พุ่งเข้าใส่หลัวเฟิงราวกับดาวตกเก้าดวง แม้เทพศาสตราล้นหลากจะร้ายกาจแต่ก็มีจุดอ่อน แววตาของสวาโลมีความคาดหวังอย่างแรงกล้า คาดหวังในชัยชนะ มันคือระบบการป้องกัน การป้องกันตัวเป็นจุดอ่อนของมัน ศักยภาพพื้นๆยังกล้าแยกการโจมตีเป็นเก้าสายอีก หลัวเฟิงแคนเสียง นี่คิดหรือว่าฉันไม่มีวิธีป้องกันตัว ความคิดหลัวเฟิงแล่นขึ้น กระสวยท่องนภาปล่อยลำแสงออกมาเป็นสายๆ ก่อตัวขึ้นเป็นโล่สิบหกอันโดยรอบ โล่ทุกอันมีแสงใยสีทองเชื่อมโยงกันอยู่ โล่แปดอันอยู่ด้านนอก อีกแปดอันอยู่ด้านใน วงหมุนวนด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน แต่ก็เกี่ยวพันกันเป็นแบบแผนอย่างประหลาด กระบวนท่านี้คือโล่กระบี่ เป็นกระบวนท่าป้องกันตัวในสภาวะที่สองของกระสวยท่องนภา กระบวนท่าโล่กระบี่ กระสวยท่องนภามีสามสภาวะใหญ่ด้วยกัน สภาวะที่หนึ่ง กระบวนท่าโจมตีคือสิ่วทะลวงเขา กระบวนท่าป้องกันคือโล่แบกผา สภาวะที่สอง กระบวนท่าจู่โจมคือปากระทงแทง กระบวนท่าป้องกันคือโล่กระบี่ ส่วนสภาวะที่สาม ผู้ชายต้องบรรลุถึงระดับจักรวาลก่อน ดังนั้นหลัวเฟิงในเวลานี้ยังใช้ได้แค่ปากระทงแทงกับโล่กระบี่เป็นอย่างมาก โล่แปดอันหมุนเวียนอยู่ใกล้ตัวและยังมีโล่อีกแบบลอยตัวอยู่ชั้นนอก โล่ทั้งสองชั้นหมุนวนอย่างช้าๆ ขยับขึ้นและลงบ้างเล็กน้อย มีเส้นใยสีทองเชื่อมกัน กลิ่นอายประหลาดขุมหนึ่งแผ่ออกมาตามหลักพลังงานต้นตอสายทองคำของหลัวเฟิง เรียกได้ว่าเป็นระบบป้องกันตัวสมบูรณ์แบบ ดาวตกสีเงินทั้งเก้าดวง เมื่อถูกยิงมาถึงโล่ทั้งสิบหกอัน เปลี่ยนเป็นวงโคจรเล็กน้อย ก็ไม่มีช่องโหว่ให้จู่โจม เค็งเค็งเค็ง เสียงปะทะดังเป็นระลอก ธนูที่อานุภาพไม่ค่อยรุนแรงอะไรนัก ไม่สามารถผ่านแนวป้องกันของโล่ทั้งสิบหกอันนี้ได้ อันนี้อันที่จริง อาวุธจิตตานุภาพทั่วไป ไม่ได้มีประสิทธิภาพหลากหลายเท่ากระสวยท่องนภาในสภาวะปกติทั่วไป อาวุธจิตตานุภาพชั้นสูงจะมีวิธีใช้ได้แยบยลมากกว่า มีทั้งประเภทที่เน้นหนักในการโจมตี เน้นหนักในการตั้งรับ และเน้นหนักในการเหาะเหินเดินอากาศ สายทองคำมุ่งเน้นความก้าวแกร่ง เทพศาสตราล้นหลามนั้น แน่นอนต้องเป็นประเภทเน้นหนักในด้านจู่โจม ก้าวแก่งอหังการ การจู่โจมนั้นยิ่งรวมศูนย์ก็ยิ่งรุนแรง การกระจายเมื่อไหร่ อานุภาพจะด้อยลง ส่วนสวอโลผู้นี้รู้ดีว่าปะทะตรงๆ สู้หลัวเฟิงไม่ได้ จึงเดิมพันว่าหลัวเฟิงไม่น่าจะมีอาวุธจิตานุภาพที่เน้นระบบป้องกันติดตัวมาด้วย จึงได้ควบคุมธนูทั้งเก้าดอกพร้อมกัน ที่จริงการแยกอาวุธเป็นธนูเก้าดอก ทำให้จิตสำนึกกระจายออกเก้าทางนั้น อานุภาพจะด้อยลง แต่นี่คือความตั้งใจที่จะเดิมพัน เสี่ยงกับโอกาสทางรอดเพียงเศษเสี้ยว เมื่อเผชิญกับธนูทั้งเก้าดอก หลัวเฟิงยังใช้กระบวนท่ากระบี่มายา อย่างมากก็ปัดป้องได้สัก สองถึงสาม ดอก ที่เหลือถือเป็นโอกาสของสวาโล น่าเสียดาย หลัวเฟิงมีอาวุธจิตานุภาพแนวป้องกันติดตัวมาด้วย นั่นก็คือกระสวยท่องนภา กระสวยท่องนภา มีประสิทธิภาพหลากหลาย ทั้งทางเหาะเหิน ป้องกันตัว และจู่โจมได้ในภาวะพิเศษ และเพราะหลัวเฟิงทุ่มเทฝึกฝนมาโดยตลอด ดังนั้นการเลือกใช้กระบวนท่าโล่กระบี่ ซึ่งเป็นกระบวนท่าป้องกันของกระสวยท่องนภาในเวลานี้ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดสุด มันอาจจะมีอาวุธจิตานุภาพที่มีระบบป้องกันดีกว่านี้ แต่หลัวเฟิงยังไม่มีเวลาพอที่จะไปศึกษาค้นคว้า จบกัน สีหน้าสวโลแปรเปลี่ยนใหญ่หลวง ฉึบ กระบี่มายาสีทอง กลายสภาพเป็นลำแสงสายหนึ่ง กระแทกอาวุธจิตานุภาพของเขาจนกระจาย ก่อนพุ่งทะลุศีรษะ การประลองรอบแรก หลัวเฟิงชนะ การประลองรอบที่สอง หลัวเฟิง ฉันรู้ตัวว่าสู้นายไม่ได้ แต่ฉันก็จะประลองสักครั้ง คู่ต่อสู้ที่สองของหลัวเฟิง แค่ขึ้นเวทีก็ยอมรับว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลัวเฟิงอย่างรวดเร็ว รอบที่สอง หลัวเฟิงชนะอย่างสบาย รอบที่สาม คู่ต่อสู้ในรอบที่สามมีศักยภาพแข็งแกร่งมาก เทียบได้กับโพฮีจิน โดยเฉพาะอานุภาพของขวานขนาดยักษ์ที่ใช้หน้าแตกตื่นมาก แต่ว่าก่อนนี้เมื่อเจอกับธนูทั้งเก้าดอก กระบวนท่ากระบี่มายาของหลัวเฟิงอาจจะทำอะไรไม่ได้ แต่เมื่อเผชิญกับขวานยักษ์เล่มเดียว หลัวเฟิงกลับสามารถใช้กระบี่มายาสีทองไปปะทะตรงๆได้อย่างสะดวก เท้าเหยียบบนกระสวยท่องนภา ห่างออกไป ควบคุมกระบี่มายาสีทองแต่ไกล เพียงปะทะแค่หกครั้งติดต่อกันผ่านไป บุรุษร่างกำยำที่ใช้ขวานยักษ์สองแขนถูกกระแทกจนกระดูกแตก กระอักเลือด หมดสภาพการตอบโต้ การประลองรอบที่สาม หลัวเฟิงชนะอีกครั้ง ประลองสามรอบชนะทั้งสามรอบ หน้าประตูบ้านหลัวเฟิง ชุมชนอ่าวนบดาราเกาะเขามังกรดำ หลัวเฟิงกับผู้เฒ่าบุตรดาอาสันกานั่งหันหน้าเข้าหากัน ประลองสามครั้งชนะสามรอบ ตอนนี้ทุกแห่งหนบนเกาะเขามังกรดำ ต่างก็พูดกันถึงเรื่องของเธอ ผู้เฒ่าผมสีเงินยิ้ม โครงข่ายจักรวาลจำลอง ไม่ว่ารายการสารบันเทิง รายการข่าวทั้งหมดต่างก็เพ่งเล็งมาที่ตัวเธอ หลัวเฟิงยิ้ม นั่งอยู่ในบ้านยังได้ยินเสียงผู้คนตะโกนโห่ร้อง ตามร้านบาร์เหล้าต่างๆ ทั้งหมดตะโกนพูดคุยกันเรื่องชัยชนะของหลัวเฟิงอย่างเร้าใจ ใต้เท้าบุตรดาอาสันกา มาหาผมครั้งนี้ คงไม่ใช่แค่มาพูดเรื่องนี้เท่านั้นหรอกนะ หลัวเฟิงมองหน้าผู้เฒ่าผมสีเงิน ฉันเอาคำพูดของฝ่าบาทมาด้วย ผู้เฒ่ามองหน้าหลัวเฟิง การประลองรอบที่สี่ในวันพรุ่งนี้ แค่เธอเอาชนะได้ก็จะได้รับสิทธิ์เข้ารอบทันที องค์จักรพรรดิอยากให้เธอเตรียมให้พร้อม ห้ามประมาท เพราะคู่ต่อสู้ของเธอแข็งแกร่งมาก ผมรู้ หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย ในหัวปรากฏภาพของคู่ต่อสู้ เด็กหนุ่มผมเผายุงยุ่งเหยิง เดินเท้าเปล่าที่มีฉายาคนเถื่อน ต้องเอาชนะให้ได้ หลัวเฟิงนึกในใจ เขตดาราอันกว้างใหญ่ไพศาล ภายในอาณาเขตของอาณาจักรจักรวาลการวู ยานอวกาศทรงจานบินระดับ ดี หก ลำหนึ่งจอดอยู่บนดาวเทียมของดาวเหมืองแร่แห่งหนึ่ง ในห้องพักผ่อนในยานอวกาศลำนี้ บุรุษร่างสูงสามเมตรกว่า ผมเผ้ายุ่งเหยิง เปลือยเท้านั่งขัดสมาธิอยู่กับพื้น โลหะผสม ตาเขาจับจ้องมองไปบนภาพถ่ายที่แขวนอยู่บนผนัง มันเป็นภาพเด็กหนุ่ม ผิวเข้ม กับบุรุษร่างกำยำคนหนึ่งยืนกอดคอกันอยู่ ท่านพ่อ บุรุษร่างกำยำผู้นี้จับจ้องรูปภาพ ปากพูดพึมพำ ถึงท่านจะไม่ใช่พ่อแท้ๆของฉัน แต่ว่าเด็กหนุ่มในฉายาคนเถื่อนกัดฟัน แคนเสียง ฉัน ตูหมัง ขอสาบาน ฉันจะต้องจัดการสับเจ้าบัดซบนั่นให้ตายคามือ ดวงตาของเขาแผ่ไอเย็นที่ชวนให้ใจผวา ราวกับหมาป่าเดียวดายที่หิวโหยจนแทบเป็นบ้า ถึงมันจะเป็นอมตะชน ถึงมันจะเป็นจักรพรรดิที่ก่อตั้งจักรวรรดิ แต่ฉันก็ยังจะต้องฆ่ามันด้วยมือให้ได้ ท่านพ่อคอยดูเถิด ฉันจะเข้ารอบการประลองยุทธยอดอัจฉริยะแห่งจักรวาล หนึ่งพันคนให้ได้ เข้าสังกัดบริษัทจักรวาลจำลอง เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นเดียวกันของบริษัทจักรวาลจำลอง คนเถื่อนคำรามเสียงต่ำ วันไหนที่สังหารมันได้ คือวันที่ตู้หมังจะหวนกลับมาใช้ชื่อจริง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สี่ร้อยสิบสอง ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ